สวัสดีครับ วันนี้ก็พบเจอกับน้องกาฟิลนะครับเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้นะครับน้องฟิลเอาเจ้าโตต้านะครับยาริสมาฝากเป็น 1.2 สปอร์ตปี 2021 นะครับ ราคาเพียง 389,000 บาทนะครับ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ เป็นสีเขียวสีเลมอนสีมะนาวแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าโคตรสวยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะครับ เครดิตดีก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ บอกเลยว่าสนใจนะครับ สามารถติดต่อหาน้องกาฟิลได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 065-740-0689 065-740-0689 สามารถ add บ้านเขียวเบอร์นี้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ร้านน้องฟิวมีอยู่ 3 สาขานะครับ มีสุราษฎร์ธานีตรงสี่แยกตาปานนะครับ และทางไปสนามบินนะครับ 2 สาขานะครับ และสาขากรุงเทพนะครับ ตรงหนองจอกมีนบุรีนะครับ ถนนมิตรไมตรีนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ อยากได้รถใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ จองเพียง 999 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 6-7,000 บาทนะครับ หากใครที่กำลังมองหาอยู่ หรือว่าสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ สามารถออกได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับน้องกาฟิลได้นะครับ บอกเลยว่าออกง่ายออกสะดวกออกสบายนะครับสำหรับใครที่มองหาอยู่นะครับ อยากได้ไปใช้งานสักคันหนึ่งก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับยาริสสีเลมอน สีมะนาว สีเข้มๆเขียวๆสวยแบบนี้นะครับ ใครที่ชอบสีแบบนี้นะครับ อยากเด่นอยากดูดีนะครับ ขับบอกเลยว่าแซ่บมากนะครับคันนี้ใครที่มองหาอยู่นะครับ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ รถเกรด A ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ตัวรถเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ เป็นตัวสปอร์ตนะครับ บอกเลยว่าสภาพโคตรสวยเป็นเครื่อง 1.2 นะครับ ทุกคนประหยัดน้ำมันแบบสุดๆนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าใครที่ได้ไปนะครับ ขับขี่สบายนะครับตัวนี้นะครับ สบายสบายสวยๆ รถเกรด A นะครับ มีผลตรวจโครงสร้างรถนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ เรามาดูในส่วนของกระจังหน้ากันก่อนนะครับ นี่ กระจังหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะครับทุกคน นี่ ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ ยางเปลี่ยนใหม่แล้วทั้ง 4 เส้นนะครับ สภาพดอกยางหนาๆนะครับ ยางปี 2025 นะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ ล้อแม็กก็เป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ รถสีเดิมโรงงานนะครับ รถไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ ตัวรถเป็นสีทูโทนนะครับ เป็นสีดำตัดด้วยสีเขียวเลมอนนะครับ ตัวนี้เนาะ สภาพสวยๆ โคมไฟนะครับ ไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับ ไฟ daylight มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับโคมไฟใสกริ้งนะครับสภาพสวยๆนะครับทุกคนนี่รถเพิ่งเข้าสดๆร้อนๆนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับตัดด้วยสีดำนะครับกระจังหน้าด้านล่างเป็นรังผึ้งนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวรถสำหรับใครที่ชอบสีแบบจี๊ดจ๊าดแบบนี้นะครับก็แนะนำเลยนะครับกับเจ้า Toyota Yaris 1.2 Sport นะครับ ตัวสีเป็นสีเดิมโรงงานนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับเรารับประกันเครื่องเกียร์และดูแลหลังการขายนะครับในส่วนของตัวรถเป็นสี two-tone สีดำตัดด้วยสีเขียวนะครับยางใหม่นะครับยางปี 2025 นะครับทุกคน ยางปี 2025 นะครับเป็นยางแม็กซีดนะครับทุกคนตัวนี้เนาะบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับยาง185นะครับ185/60นะครับเป็นขอบ15นะครับทุกคน ยางสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของโคมไฟด้านซ้ายและด้านขวานะครับก็มาในส่วนของสีดำนะครับไฟเลี้ยวติดกระจกแบบนี้เลยนะครับคิ้วกันสาดมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับฟิล์มติดมาให้ใหม่ทุกบานนะครับ บอกเลยว่าสวยสุดๆในส่วนของตัวรถนะครับ ด้ามจับสีเขียวออร่าแบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็กุญแจนะครับก็เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะครับ ให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันนิดนึงนะครับนี่ เม็ดอาร์คนะครับสภาพเดิมๆโรงงานนะครับแหมเดี๋ยวเราแกะเม็ดอาร์คให้ลูกค้าดูนิดนึงนะครับโอ้โหเม็ดอาร์คแข็งมากนะครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ลูกค้าดูนิดนึงนะครับในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คนะครับสภาพเดิมๆโรงงานนะครับเม็ดอาร์ค นี่ ไม่มีชนหนักไม่มีความไม่มีน้ำท่วมนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับสำหรับใครที่มองหาอยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับนี่ตัวแผ่นเพจนะครับปี 2021 แบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวแผ่นเพจนะครับ น็อตจุดแต้มสีนะครับจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับด้านข้างนะครับก็หุ้มด้วยหนังรอยตะเข็บสีน้ำเงินแบบนี้นะครับลำโพงซ้ายขวามีมาแล้วเรียบร้อยนะครับสภาพรถบอกเลยว่าสวยเกรด A แบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่โดนใจตัวนี้นะครับชอบสีนี้ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับคิ้วกันสาดก็มีมาเรียบร้อยนะครับฟิล์มก็ติดใหม่ให้ทุกบาน นี่ ลำโพงนะครับซ้ายขวามีมาแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหุ้มหนังนะครับเป็นพลาสติกนะครับนี่พลาสติกนะครับด้านหน้าหุ้มหนัง ตัวน็อตจุดแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันนิดหนึ่งนะครับ เม็ดอาร์คสภาพเดิมๆโรงงานนะครับเม็ดอาร์คไม่มีชนหนักไม่มีความไม่มีน้ำท่วมนะครับรถรับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับ นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับสำหรับใครที่มองหาอยู่หรือว่าสนใจนะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับยางปี 2025 เป็นยางแม็กซีดนะครับทุกคน นี่ ในส่วนของด้านท้ายนะครับโคมไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับโคมไฟใสกริ้งนะครับในส่วนของโคมไฟด้านหลังนะครับ สภาพโคมไฟใสๆแบบนี้เลยนะครับ จุดเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดนะครับ มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ยาริสเป็นโครเมียมนะครับ ฟิล์มติดให้ใหม่ทุกบานนะครับ สเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับ ครีบฉลามมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ มีเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นรถเก๋งแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของด้านในนิดนึงนะครับ นี่กล้องมองหลังมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวน็อตนะครับ จุดแต้มสีจากโรงงาน ตัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะครับ สภาพรถสวยๆนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สัมภาระเก็บได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์นะครับ นี่แม่แรงต่างๆนะครับ อยู่ครบนะครับ มีครบทุกจุด นี่ อุปกรณ์ต่างๆ มีครบทุกจุดนะครับน็อตจุดแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับ แผ่นยางนะครับ ตัวยางต่างๆนะครับ คงสภาพได้ดีนะครับ เดิมๆโรงงานนะครับ นี่ สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจเป็นยาริสแฮชแบ็ก5ประตูสีเลมอนสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับ ไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับนี่ ไฟท้ายไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับ สภาพไฟท้ายสวยๆนะครับแม็กเดิมๆโรงงานยางใหม่4เส้นนะครับ ฟิล์มติดให้ใหม่พร้อมคิ้วกันสาดนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีวิความไม่มีน้ำท่วมนะครับ รถสวยเกรด A แน่นอนนะครับน็อตจุดแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับลำโพงซ้ายขวามีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ ได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำนะครับทุกคน เบาะหนังสีดำนะครับรอยตะเข็บสีน้ำเงินนะครับทุกคน เบาะหนังสีดำรอยตะเข็บสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับ เบาะหนังไม่มีฉีกขาดไม่มีหยกยุ่ยนะครับ ทุกคน นี่กระเป๋าจิงโจ้ด้านซ้ายมือมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สภาพสวยๆเกรด A แบบนี้เลยนะครับ พรมก็โคตรใหม่นะครับ ฝ้าไม่มีคราบเหลืองนะครับ ฝ้าเป็นสีดำนะครับ ฝ้าหรือเพดานหรือว่าหลังคานั่นเองนะครับ สีดำเนาะ นี่ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับสำหรับคนขับนะครับ ให้ดูในส่วนของตัวน็อตกันก่อนเลยนะครับน็อตจุดแต้มสีนะครับ อยู่ครบทุกจุดนะครับเม็ดอาร์คสภาพเดิมๆโรงงานนะครับ นี่ เม็ดอาร์คสภาพเดิมๆโรงงานนะครับ รถไม่มีชนหนักไม่มีความไม่มีน้ำท่วมนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรถกันนิดหนึ่งนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับเป็นท่อเดิมๆจากโรงงานนะครับ ทุกคน ท่อเดิมจากโรงงานนะครับ สภาพสวยๆ หน้าจอทัชสกรีนด้วยนะครับเราให้ดูในส่วนของตัวเบาะด้านหน้าก่อนนะครับ ในส่วนของตัวเบาะด้านหน้ามาในส่วนของเบาะหนังนะครับ สีดำแบบนี้เลยนะครับรอยตะเข็บสีน้ำเงินนะครับ เบาะหนังสีดำรอยตะเข็บสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าสภาพสวยสุดๆในส่วนของตัวรถนะครับ นี่ตัวรถนะครับพับแขนวางแขนนะครับ ก็มีมาเรียบร้อยนะครับ สามารถใส่สัมภาระได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกมือนะครับนี่ ขออนุญาตเพิ่มแสงนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นเบรกมือนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น power outlet นะครับ จุดบุหรี่ต่างๆนะครับ ก็สามารถจุดตรงนี้ได้เนาะ นี่ตัวเกียร์นะครับมาในส่วนของเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ เป็นตัวเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับนี่เวลาเราจะถอยหลังนะครับนี่ก็เชื่อมกับกล้องมองหลังนะครับ เพราะว่าเรามีกล้องมองหลังให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่โอ้โหกล้องมองหลังชัดเจ๋วเลยนะครับทุกคนนี่ กล้องมองหลังชัดเจ๋วเลยนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวรถก็เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ ตรงนี้ก็สามารถวางแก้วน้ำวางอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ ในส่วนของช่องแอร์นะครับ ได้ในส่วนของแอร์แบบปรับแบบออโต้นะครับสามารถใช้แอร์แบบออโต้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถปรับแอร์ได้นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ช่องแอร์ตรงกลาง 2 จุดนะครับทุกคนนี่ ช่องแอร์นะครับแอร์เย็นนะครับ เพลงเพราะสภาพสวยๆนะครับ ขับขี่นะครับโอ้โหซื้อให้ลูกซื้อใช้ส่วนตัวซื้อใช้ในครอบครัวก็ ตอบโจทย์ใครหลาย ๆ คนมากนะครับ แล้วก็มาในส่วนของหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับทุกคนนี่ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ตั้งเชื่อมต่อบลูทูธได้เพิ่มอุปกรณ์ได้นะครับนี่ระบบนะครับ สามารถปรับเสียงได้นะครับนี่เราสามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธได้เลยนะครับ สามารถเปิดเพลงเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอทัชสกรีนนะครับ เป็นหน้าจอเดิมๆจากโรงงานนะครับ ตรงนี้ก็สามารถ ชาร์จแบตนะครับนี่ นี่ชาร์จแบตตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ปุ่ม home นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็คอนโซลตัวรถ คอนโซลตัวรถก็มาในส่วนของสีดำนะครับทุกคน นี่เป็นสำเนาหน้าเล่มนะครับ ตัวรถปี 2021 นะครับ Toyota Yaris นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ คอนโซลตัวรถก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็สามารถใส่ของอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ นี่ คู่มือการใช้งานนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ เกี่ยวกับตัวรถนะครับ ก็ มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ในนี้นะครับ คู่มือการใช้งานต่างๆนะครับ ก็มีมาเรียบร้อยนะครับ สภาพคอนโซลสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ได้ในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะครับทางด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับ พวงมาลัยก็ 3 ก้านนะครับ 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ แล้วก็โลโก้ก็จะเป็นโตต้าเป็นโครเมียมนะครับนี่เพิ่มเสียงลดเสียงนะเปลี่ยน ช่องได้ตรงนี้ก็สามารถเชื่อม กับสายชาร์จได้นะครับ เชื่อมบลูทูธได้เหมือนกันนะครับ รับสายวางสายนะครับ ก็พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับรอยตะเข็บนะครับนี่ยาริสนะครับเด่นเลยรอยตะเข็บเป็นสีน้ำเงินนะครับทุกคนนี่ ยาริสรอยตะเข็บจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ในส่วนของตัว 1.2 สปอร์ตทุกคันเลยนะครับ จะเป็นสีน้ำเงินนะครับรอยตะเข็บเนาะ เลขไมล์นะครับคันนี้อยู่ที่ 73,000 877 กิโลนะครับสำหรับเจ้า Toyota Yaris นะครับ 1.2 sport ปี 2021 ราคา 389,000 บาทนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับสภาพสวยๆนะครับนี่ปรับแอร์ช่องแอร์นะครับ ซ้ายขวามีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็ มาในส่วนของผ้านะครับหุ้มผ้าเรียบร้อยนะครับนี่ตรงนี้ก็ปรับกระจกแบบออโต้นะครับ ด้านขวา 1 บานนะครับ ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ สภาพรถบอกเลยว่าสวยสุดคอนโซลสีดำนะครับ ตัวฝ้าด้ามจับมีมาเรียบร้อยนะครับ คนนั่งข้างมีกระจกให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของคนนั่งข้างนะครับ แล้วก็ไฟนะครับ เปิดได้ปกติทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ คนขับก็มีกระจกให้เช่นกันนะครับ ด้ามจับก็มีนะครับอ่ะเดี๋ยวน้องฟิวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ว่าห้องเครื่องจะสวยเจ๋มขนาดไหนนะครับ ในส่วนของตัวรถเจ้า Toyota Yaris นะครับ 1.2 สปอร์ตตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อย รถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ อ่ะเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ นี่ห้องเครื่องนะครับ สภาพห้องเครื่องเดิมๆจากโรงงานนะครับฝาครอบเครื่องเดิมๆของ Toyota นะครับ จุดแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะครับ นี่สภาพห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ น็อตคานหน้าไม่มีขยับเขยื้อนนะครับ สภาพห้องเครื่องสวยเกรด A แบบนี้เลยนะครับ รถไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ ตัวน็อตตัวรูต่างๆ ไม่มีขยับเขยื้อนนะครับ ตัวน็อตฝากระโปรงนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ นี่ตัวน็อตตัวรูต่างๆนะครับ แผ่นยางนะครับก็สภาพเดิมๆนะครับ นี่กดแล้วมันต้องนูนกลับนะครับ นี่ ถ้าเดิมๆจากโรงงานกดแล้วมันต้องเด้งกลับนะครับ สภาพสวยๆนะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับ เดิมๆโรงงานเนาะสภาพสวยๆเนาะก็ประมาณ 85% นะ ถือว่ายังใหม่นะ 80-90% ได้เลยนะครับ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อหาน้องกาฟิวได้นะครับสำหรับเจ้า Toyota Yaris 1.2 Sport นะครับ ตัวนี้เนาะใครสนใจนะครับ ติดต่อหาน้องกาฟิวได้เลย 065 740 0689 065 740 0689 สามารถ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากออกได้ทุกอาชีพเครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับน้องกาฟิวได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเคยดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามหน่อยนะครับดูคลิปย้อนหลังแล้วก็ติดตามคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับก็เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของน้องกาฟิวนะครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดน้องกาฟิวขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ